จุดนี้เป็นจุดศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะเป็นทางเข้าจุดที่หนึ่งนะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นมีบ่อนะบ่อยาวไปนะครับก็เป็นบ่อ บ่อน้ำเสียนะน้ำเสียน้ำฝนน้ำอะไรเนี่ยนะครับถ้ามันมากเนี่ยมันก็จะไหลลงสู่คลองรังสิตนะครับจุดนี้ก็ถือเป็นจุดที่สองนะครับนี่ก็คือถนนนะฮะลอดถนนมาแล้วด้านนี้ก็จะเป็นด้านคลองรังสิตนะครับด้านนี้คือคลองรังสิตนะฮะที่อยู่หน้าศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพเนี่ย ผมมาดูจุดตรงนี้น้ำมันก็ไหล ซึมๆนะไหลไม่แรงนะครับ ก็ น่าจะ เป็นจุดที่น้ำมันปล่อยออกนะ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะตรงนี้ก็คือสะพานข้ามมาศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะผมมาดูจุดที่มันเป็นน้ำไหลออกมาจากทางมหาวิทยาลัยนะออกจากตรงศูนย์การแพทย์นะครับ เป็นเรื่องที่ ที่น่าสนใจมากเหมือนกันนะว่าทำไมฝนตกปลามันทำไมถึง